กีดกันทางการค้า พยายามขอให้สหรัฐอเมริกาพยายามกีดกันทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้รถของจีนไปขายนะครับในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่จีนยังคงเปิดโอกาสให้รถของสหรัฐอเมริกาผลิตและขายในประเทศจีน นั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับรถเทสลาที่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับราคายังคงสูงอยู่ฮะถึงแม้ว่าอีลอน มัสก์จะมีการผลิตรุ่นใหม่ๆ เพื่อให้ราคาถูกลงพอถูกลงราคาคุณภาพนะฮะก็จะถูกตามราคาไปด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้มีประเด็นร้อนๆนะฮะหลายเรื่อง โดยเฉพาะการแข่งขัน เรื่องรถ BYD กับ Tesla เริ่มต้นสหรัฐอเมริกาก็ตั้งข้อหา ยากูซ่า นะครับพร้อมคนไทยค้ายาอาวุธนิวเคลียร์ให้กับกบฏพม่า AFP รายงานว่าอเมริกันตั้งข้อหาแก๊งยากุซ่าของญี่ปุ่น นะครับ และจำเลยที่เป็นคนไทยอีกคนโทษฐานลักลอบขนอาวุธนิวเคลียร์ และยาเสพติดจากพม่าเข้าไปในสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นทุนสำหรับการซื้ออาวุธกลับไปให้กองกำลังชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งในประเทศพม่านะครับจากเอกสารการแก้ไขและ แทนที่คำฟ้องเดิมซึ่งมีการเปิดเผยโดยศาลแมนฮัตตันนะครับระบุว่านายทาเคชิหัวหน้าแก๊งยากูซ่าและจำเลยร่วมนายสมภพสิงหสิริ ถูกตั้งข้อหาลักลอบค้ายาเสพติดและใช้อาวุธโดยผิดกฎหมายเมื่อเดือนเมษายนปี 2022 และทั้งคู่ถูกคุมขังระหว่างการรอคำพิจารณาคดี นะครับในขณะที่ใครใหญ่กับใครรัฐบาลของสหรัฐอเมริกากดดันศาลโลกนะครับอย่าสั่งให้อิสราเอลหยุดรุกรานในฉนวนกาซา รัฐบาลสหรัฐอเมริกาบอกกับศาลสูงสุดของสหประชาชาติ ว่าอิสราเอลไม่ควรถูกบังคับให้หยุดการรุกรานในฉนวนกาซายืนยันการถอดถอนกำลังออกจากดินแดนปาเลสไตน์ จากการย้อนศรกลายมาเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของอิสราเอลเอง ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นนะครับจากวิกฤตทะเลแดงนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำปรากฏว่าขยับลง ราคาน้ำมันขยับขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ร้อนระอุในทะเลแดงพวกกบฏฮูตียังคงโจมตีเรือในเยเมนส่วนวอลล์สตรีท ปิดบวกได้แรงหนุนจากรายงานประกอบการบริษัทปัญญาประดิษฐ์รายใหญ่ขณะที่ทองคำนั้นมีการปรับลดลงในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ฟาดงวงฟาดงา นะครับเตรียมคว่ำบาตร ขออภัยฮะ เตรียมคว่ำบาตรอิหร่านรอบใหม่อ้างสนับสนุนรัสเซียรุกรานยูเครน สหรัฐอเมริกาจะ กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรุกรานอิหร่านในเร็ววันนี้นะครับลงโทษต่อกรณีที่เตหะรานให้การสนับสนุนปฏิบัติการ ยูเครนของรัสเซียจากคำเปิดเผยของทำเนียบขาว ขณะเดียวกันก็จะมีการคว่ำบาตร นะครับทางฝั่งของรัสเซียโดยจะมีบริษัทเอกชนถึง500รายถูกคว่ำบาตรด้วย ในขณะที่สันติหรือนองเลือดนะปรากฏว่าอิสราเอลจะ ร่วม คุยการหยุดยิงในกรุงปารีสนะครับแต่ยังคงดาหน้าถล่มกาซาอย่างไม่หยุด อิสราเอลจะส่งคณะผู้แทนไปกรุงปารีสเพื่อร่วมเจรจาการกับข้อตกลงหยุดยิง ตามรายงานของสื่อมวลชนยิวนะครับ ขณะที่กาซาหวังว่าข้อตกลงหยุดยิงใดๆอาจช่วยสกัดอิสราเอลจากการจู่โจมเมืองราฟาเต็มรูปแบบ หลังจากเมืองนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกทิ้งบอม ล้ม ถล่มเลวร้ายที่สุด ของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานหลายเดือน นะครับ สิ้นแล้วสำหรับเรื่องของเสรีภาพปรากฏว่า ให้มีการเสนอร่างกฎหมาย ในฝรั่งเศสนะครับ วิจารณ์วัคซีน mRNA มีความผิดทางอาญา มีการเสนอร่างกฎหมายใหม่ ในฝรั่งเศสที่อาจจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์วัคซีนโควิด mRNA กลายเป็นความผิดอาญาที่มีโทษจำคุก1ปีและปรับเป็นเงิน 45,000 ยูโร สถานการณ์นี้เป็นการทดสอบสมดุลระหว่างเรื่องของสาธารณสุขและเสรีภาพการแสดงออก โหมกระพือประเด็นถกเถียงทั่วโลกเกี่ยวกับค่านิยมประชาธิปไตยและอำนาจของรัฐบาลในยุคทศวรรษที่ 21 นะครับในขณะที่อื้ออึงเลยทีเดียวฮะเจ้าชายเฮรี่ นะครับให้สัมภาษณ์ Good Morning American นะครับอาจจะขอสัญชาติอเมริกันหลังเสด็จกลับอังกฤษเข้าเฝ้าพระเจ้าชาไม่ราบรื่นควีนเคเมราไม่ปลื้ม สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากลายเป็นเรื่องฮือฮาไปทั่วว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะทรงสละฐานันดรศักดิ์ความเป็น เจ้าหรือไม่หลังจากทรงพระราชทานสัมภาษณ์กับรายการ Good Morning American TV สหรัฐอเมริกาว่าพระองค์ทรงพิจารณาที่จะขอสัญชาติอเมริกัน เกิดขึ้นท่ามกลางรายงานควีนแคเมรา ไม่พอพระทัยหลังดยุค แห่งดัชเชสทรงรีบเสด็จบินจากอเมริกันไปเข้าเฝ้าพระเจ้าชาที่ 3 ที่อังกฤษ หลังมีข่าวประชวรโดยไม่รอให้สำนักพระราชวังไฟเขียวตามขั้นตอนก่อนนะครับในขณะที่ดุเดือดฮะ กบฏฮูตีก็ถล่มเล่นงานเรือหลายลำฮะในทะเลแดงนะครับโชว์อาวุธ เรือดำน้ำโจมตี ฮูตีพันธมิตรของอิหร่านใน เยเมน อ้างความรับผิดชอบเหตุโจมตีเรือสินค้าลำหนึ่งที่สหราชอาณาจักรเป็นเจ้าของและเหตุโดรนโจมตีเรือพิฆาตลำหนึ่งของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้พวกเขายังเล็งเป้าหมายเล่นงานเมือง ไออันนะครับเมืองท่าและเมืองตากอากาศของอิสราเอลด้วยโดรนและขีปนาวุธเช่นกันฮะหลังจากที่อิสราเอลเข้าทำการโจมตี นะครับฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องในขณะที่ภาพหลอนและวิญญาณฮะปรากฏว่าไฟนรกย่างสด ตึกสูงสเปนไม่ต่ำกว่า 4 สูญหายนะครับ อีก 14 ประชาชนกระทิงดุนะฮะหนีตายรอ ริมระเบียง นะฮะให้ดับเพลิง ขอกระเช้าขึ้นไปช่วย สำนักข่าว AP กับ AFP นะครับรายงานว่าตึกสูง 14 ชั้นเกิดไฟไหม้ครั้งมโหฬารตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ในพื้นที่คัมบานานะครับในแคว้นบาเลเซีย เสียชีวิตไป 4 รายสูญหาย ลดเหลือ 14 รายคนหนีตายยืนรอริมระเบียงแก้ว รอให้นักดับเพลิงแดนกระทิงดุขึ้นเอากระเช้าไปทำการช่วยเหลือเป็นการด่วนแล้วรอดชีวิตมาได้ เรื่องของอเล็กซานาวานีที่เสียชีวิตคือการสูญเสียทางยุทธศาสตร์สำคัญนะ สำหรับปูตินนะแต่ลาภลอยสำหรับฝ่ายตะวันตก สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์เรื่องการตอบสนองของฝ่ายตะวันตกต่อการเสียชีวิตของนาวานีเกิดขึ้นท่ามกลาง การแสดงท่าทีค่อนข้างจะเมินเฉยต่อการกระทำอันโหดร้ายป่าเถื่อนในส่วนอื่นของโลกนะครับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของอเล็กซานาวานี ซึ่งพบว่าไม่ได้ถูกทำร้ายนะครับแต่ซึ่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งยุโรปทำการโจมตีนะฮะเป็นผู้ค้านการต่อต้านรัฐบาล ขณะที่ถูกจองจำอยู่ใน ทัณฑนิคมแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในเขตอาร์กติกนะครับอากาศหนาวสะท้านถึงจุดเยือกแข็ง กำลังก่อให้เกิดคลื่นช็อก แพร่กระจายไปทั่วเวทีระหว่างประเทศและยังเพิ่มความเครียดแก่ความสัมพันธ์ที่หนักอยู่แล้วระหว่างรัสเซียกับตะวันตกโดยรวม นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะปรากฏว่า BYD กำลังทิ้งห่างเทสลาในตลาด EV ของจีนแต่มองภาพรวมค่ายเยอรมันญี่ปุ่นยังคงไปได้สวย สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าเทสลากำลังถูก BYD แซงห่างไปเรื่อยๆในตลาดรถไฟฟ้าแต่เวลาเดียวกันนั้นค่ายรถยนต์สัญชาติอเมริกันนะครับอย่าง Volkswagen และสัญชาติญี่ปุ่นอย่าง Toyota ยังคงได้รับความนิยมสูงในตลาดรถยนต์โดยรวมของจีน BYD ตอนนี้ก็มีการแซงหน้าเทสลาขึ้นเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของโลกในไตรมาสที่ 4 ของปีนะครับด้วยสถิติทำยอด 52,600 ขออภัยฮะ 6,000 คันขณะที่เทสลาทำได้ 484,000 คันทว่าในประเทศจีนนั้นการแข่งขันระหว่างทั้งสองเพื่อช่วงชิงการเหนือกว่าตลาดไม่ได้สูสีกันถึงขนาดนี้นะครับความ เป็นจริงแล้ว Volkswagen BMW นะครับแล้วก็ Toyota Honda Nissan และบริษัทจีนหลายๆแห่งก็ต่างแซงหน้า Tesla ในเรื่องของส่วนแบ่งตลาด รถจีนโดยรวม นะครับประเด็นที่น่าสนใจด้าน Honda และ Nissan ยังคงมีโครงการด้านงานวิจัยและพัฒนาร่วมนะครับกับมหาวิทยาลัยซิงหัวของจีนในเวลาเดียวกันพวกวิศวกรนะครับ ที่ FAWGAC และ BYD ก็เข้าร่วมโครงการต่างๆซึ่งศูนย์วิจัยและการพัฒนาขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ ซึ่งส่งเสริมสนับสนุน พัฒนารถยนต์ไฮบริดในพลังงานแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริดปลั๊กอิน และรถยนต์ไฟฟ้าใน เซลล์นะใช้เซลล์เชื้อเพลิงในประเทศจีนรัฐบาลจีนนั้นยังต้องการยอดขาย ของพวกรถยนต์พลังงานเหล่านี้ซึ่งมีสัดส่วนคิดเป็น 32% ของยอดขายรถใหม่ในประเทศจีนเมื่อปีที่แล้วเพิ่มสูงขึ้นจากระดับ 45% จากยอดขาย รถใหม่ในปี 2027 พวกผู้ผลิตสัญชาติเยอรมนีและสัญชาติญี่ปุ่นต่างพากันประกาศว่าพวกเขามีจุดมุ่งหมายที่จะรักษา ระดับนะฮะในตลาดของพวกเขาเอาไว้ให้ได้ขณะที่จีนเดินหน้าสู่ เป้าหมายดังกล่าวด้วย ประเด็นไฮไลท์วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของสงครามนะครับที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะใน อิสราเอลนะครับสงครามในอิสราเอลกำลังเกิดขึ้นแล้วก็หนักหน่วง รวมทั้งยังคงมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง นะครับจนถึงขณะนี้ปรากฏว่า อิสราเอลยังคงโจมตีนะครับทางฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องในเมืองราฟานะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทางอิหร่านให้การสนับสนุนทางฮูตีใช้โดรนเข้าทำการโจมตีเรือพาณิชย์ของฝั่งสหภาพยุโรป ที่สำคัญก็มีการโจมตีสถานที่พักตากอากาศนะครับของอิสราเอลด้วยเพื่อเป็นการตอบโต้ไม่ให้อิสราเอลนั้นเข้าไปทำการโจมตีที่มั่นสุดท้าย นะครับของกลุ่มฮามาสสถานการณ์ตอนนี้กำลังเป็นไปด้วยความรุนแรง นะครับในขณะที่ เบนจามินเนทันเจรจาในระยะแรก ตอนนี้ก็ยอมที่จะให้มีการเจรจาโดยการเจรจาที่ว่าก็จะไปทำการเจรจาที่ฝรั่งเศส นะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะฮะยังคงหนักหน่วงและรุนแรง นะฮะ พอ อิสราเอลโดยรับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาไปกดดันศาลโลกนะครับเพื่อไม่ให้หยุดทำการโจมตีซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเพื่อต้องการจะขายอาวุธ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นปัจจัยสำคัญจนถึงวันนี้เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกายังคงไม่ลดอัตราดอกเบี้ย การไม่ลดอัตราดอกเบี้ยส่งผลทำให้เศรษฐกิจของไทยตอนนี้นะครับที่มีการกดดันให้มีการลดอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยจึงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ และที่สำคัญตอนนี้ตะวันตกกำลังวิตก จากเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในทะเลแดงซึ่งกลุ่มฮูตีเข้าทำการโจมตีเรือพาณิชย์นะครับของทางฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษ ทำให้ราคาน้ำมันนั้นก็ดีดขึ้น นะฮะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของเทสลากับ BYD จนถึงขณะนี้ เทสลายังคงไม่สามารถที่จะเอาชนะ BYD ได้ BYD รถไฟฟ้าของจีนยังคงได้รับความนิยมและขายดิบขายดีขณะเดียวกันที่ผ่านมาอีลอน มัสก์นะครับก็พยายามที่จะกีดกันทางการค้าพยายามขอให้สหรัฐอเมริกาพยายามกีดกันทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้รถของจีนไปขายนะครับในสหรัฐอเมริกาในขณะที่จีนยังคงเปิดโอกาสให้รถของสหรัฐอเมริกาผลิตและขายในประเทศจีนนั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับรถเทสลาที่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับราคายังคงสูงอยู่ฮะถึงแม้ว่าอีลอน มัสก์จะมีการผลิตรุ่นใหม่ๆเพื่อให้ราคาถูกลงพอถูกลงราคาคุณภาพนะฮะก็จะถูกตามราคาไปด้วย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล